อ้อยร้อนอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่สนใจกูเลยอีดอกมึงดูอะไรอ่ะ อุ้ย
สือพิมพ์ไง
หนังสือพิมพ์สยามชนกูได้ยินมึงพูดบ่อยๆอ่ะ
ฉบับล่าสุดเลยมึง
อุ้ยสวยดอกให้กูดูมากว่าเป็นยังไง
อุ้ย
มึงเช็คงานอยู่เหรอ อุ้ยแอฟมีหน้ามึงด้วย
นี่
แอฟ มีหน้ามึงอุ้ยดอก สมกับที่กูตามไปดูมึงทุกงานเลยนะเวลามึงทำอะไร
ยังไม่จบยังมีอีก
แอฟปราบจะบอก ปราบจะบอกแอฟเดี๋ยว หัวหน้าช่างภาพ เขาจะรู้ไหมว่ามือถือแต่ขากล้อง ไม่รู้หรอก หัวหน้าช่างภาพด้วยดอกอุ้ยตายแล้วสยามชนไหนคะ
ดูดีๆดูดีๆมีใครอีกเปิด นี่ อันนี้ลูกพี่ลูกพี่
ดูให้ครบเหรอคะ
ลูกพี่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 
อุ้ยน้อยกรวิทย์
น้อยกรวิทย์
กรวิทย์ก็มา
กรวิทย์กูรูฟิล์มนะมึง
นี่ดอกเจ๊หมวยด้วยเจ๊หมวยเจ๊หมวยบอกมาเจ๊ซัด
เป็นหมวยเบิกบาน
ตายแล้ว
นี่อีกนี่อีกคนนี้ใส่แว่นอีกใครนี่คนนี้
ไหนคะไหนดู
บกใหญ่
บอกกัน
บกฉันบก
แต่ว่ากูชอบตรงปากจะบกนี่แหละมันปากจะบก
ไม่ใช่ มัน
หนาวมาก
มี
เนี่ยมึงก
เดี๋ยูว
ร้อนมากเลยช่วงนี้ร้อนร้อนไม่รู้เป็นอะไรนี่อะไรอ่ะนี่อะไรหรอ
หนักคอไงคันนี้ พูดถึงบกใหญ่น่ะ
ใหญ่จริงไหม
บก อ่านนะบกกูถึงมาเป็นปราบจะบก
บก ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปถึงเป็นพนิดาปราบจะบกเพราะว่าเป็นบกใหญ่
บอกใหญ่
บกใหญ่อันนี้ก็บกใหญ่อันนี้พนิดาปราบจะบก
โอ๊ยตายแล้วกูปลาบปลื้มกับมึงนะกูดีใจด้วยนะแอมนะ
โอ้ย
เนี่ยกูดีใจด้วยนะเนี่ย
อันนั้นไอเนี่ยเหมือนคุณเคยเห็นที่ไหนไอ้หมวยมันซื้อเหมือนกูเปล่าวะ
ใช่
ไอ้หมวยมันใช้อันเดียวกัน
อันนั้นของตัวผู้ของมึงเป็นมังกรตัวเมีย
แต่ว่ากูสวยกว่าเนาะใช่ไหมหมวยคล้ายๆแบบนี้แหละเห็นหมวยซื้อแต่ฉันซื้อก่อนหมวยไม่สวย
รู้ตาย ก่อน อย่านะจ๊ะหวย อย่ามาทับเพื่อนนะจ๊ะ
อุ้ยสวิตสยามชนฉบับล่าสุด
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
นี่ไงก็มีบกใหญ่ก็มีบกใหญ่
บอกใหญ่ลูกน้องก็เลยได้ปราบจะบก
อันนี้ก็ ปราบจะบก
ฝากด้วยนะคะหนังสือพิมพ์สยามชนค่ะ
สยามชนค่ะหนังสือพิมพ์สยามชนครบทุกรส
หลากหลายเรื่องเพื่อประชาชนทุกชนชั้นฝากด้วยนะคะสวยงามมากเลยหนังสือพิมพ์ที่ได้มาตรฐานที่สุดระดับโลกเลยนะคะ
หลากหลาย ประชาชนทุกชนชั้น
มึงจะได้ไปทั่วโลกกับเขาไหม ประเทศไหนก่อน ลาว หนังสือพิมพ์ระดับโลกเลยนะคะต่อไปนี้หัวหน้าช่างภาพพนิดาปากจะบกจะไปทั่วโลกแล้วนะคะ
อีสีสีแซ่บ
อีแอฟซี
อี
อีซีอีซีซีแซบ
สีแซ่บ
คนนี้สุดแสบมาพร้อมอีแอฟซีมวน
คนนี้
สองคนมาพร้อมความสวยล้วนๆสองคนมาพร้อมความสวยล้วนๆ ไม่ได้มาป่วนแค่เรามาเชิญชวนชิม คนนี้ชื่อว่าอีซี เธอเป็นเทพียังไม่มีใครจอง
คนสองชื่อว่าอีแอฟสวยแบบฟ้าแลบ อีสีสี อีแอฟสิโม